เลย แล้วก็เนี่ยจากตอนแรกพลอยเป็นคนที่คางตัดใช่ไหมแล้วก็หน้าดูตอบๆดูไม่มีมิติ หลังจากที่ไปทำมาคือแบบดูดิทุกคน สวัสดีค่ะพลอยนะคะ มาจากช่องแต่งหน้ากับเวียกหรือว่า isaployy นะคะ
像一天没人主堂。
วันนี้พลอยก็มีปัญหาช่วงใต้ตาค่ะ แล้วก็เป็นคนที่หน้าตอบ หลังจากที่ไปปรึกษาคุณหมอมานะคะ คุณหมอแนะนำให้ฉีดเป็นใต้ตาของฟิลอก้านะคะ แล้วก็หน้าเป็นคนที่หน้ามีความแข็งนิดนึง หมอก็เลยแนะนำให้ฉีดฟิลเลอร์คางค่ะ ให้หน้าดู smooth ขึ้น แล้วก็เดี๋ยวไปฉีดกันเลยค่ะ
ฟิลเลอร์เป็นสารเติมเต็มในกลุ่ม เอช เอ ที่จะช่วยเติมเต็มใบหน้าในบริเวณที่ต้องการ เช่น ฟิลเลอร์คาง จะแก้ปัญหาคางตัด คางบุ๋ม ทำให้รูปหน้าโดยรวมดูเรียว ละมุนขึ้น เห็นผลทันทีหลังทำ โดยทั่วไปฟิลเลอร์จะอยู่ได้ประมาณ หนึ่ง ปีค่ะ ฟิลอก้า เมื่อนำมาฉีดใต้ตา จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น และบำรุงผิวใต้ตา ลดความคล้ำ
พลอยก็ไปฉีดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนแรกก็กังวลเพราะว่ายังไม่เคยฉีดใต้ตาแล้วก็คางใช่ไหมคะ แต่ว่าไม่เจ็บเลยค่ะ เพราะว่าคุณหมอมือเบามาก อาจจะมีเจ็บนิดหน่อยแต่ว่าคือแบบทนได้อะค่ะ แล้วก็ถ้าใครอยากมาฉีดเหมือนพลอยนะคะ ก็สามารถมาได้ที่ Anika Clinic เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน หลังจากที่พลอยได้ไปฉีดใต้ตาฟิลอก้า ฟิลเลอร์คาง แล้วก็แอบฉีดวิตามินผิวมาด้วย วันนี้คือครบ สิบสี่ วันแล้วนะคะ ใต้ตาคือแบบเห็นได้ชัดเจนเลยว่ามันสว่างขึ้น แล้วก็ตาดูตื่นขึ้นมากๆเลย แล้วก็เนี่ยจากตอนแรกพลอยเป็นคนที่คางตัดใช่ไหม แล้วก็หน้าดูตอบๆดูไม่มีมิติ หลังจากที่ไปทำมาคือแบบดูดิทุกคนดูดูความปัง หน้าดูมีมิติขึ้น ถ่ายรูปก็คือแบบหามุมง่ายขึ้นมากๆเลย ชอบมากทุกคน ใครอยากที่จะไปทำสวยตามพลอยก็คือไปได้ที่ Anika Clinic เลยค่ะ